ครับเพื่อนๆครับ มาดูกล้วยครับ กล้วยต้นนี้ มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหวีห้าหวีสุดแล้วครับเพื่อนๆสุดดูจากอะไรเพื่อนๆเห็นไหม นี่ครับ นี่เห็นไหมเขาจะไม่ติดลูกแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ หัวปลีหัวนี้เราจะไปกินนะครับ ดังนั้นเราก็ตัด แบบนี้เลยนะครับ รอยตัดให้คมๆเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้ให้คมๆนะครับ เวลาเขาจะเฉาก็เฉาขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับแต่ถ้ารอยตัดของเราเนี่ยตัดไม่สวยนะครับมันก็จะเป็นแผลค่อยๆขึ้นไปตามเส้น มันถ้าติดเชื้อนะครับมันจะขึ้นตามเส้นอย่างเงี้ย ก็เจอกล้วยบางลูกนะครับที่อยู่ในเส้นนั้นนะครับเกิดความเสียหายได้นะครับ นี่นะครับพาเพื่อนๆมาตัดปลีกล้วยนะครับแล้วก็ มาดูต่อนะครับ นี่ใหญ่ นี่พาเพื่อนมาดูการตัดแบบครึ่งปลีเพื่อนๆด้านล่างแผลตรงนี้เขาก็จะสนิทแล้วนะครับ ก็จะไม่มีการลามเป็นเส้นๆติดเชื้อขึ้นมาเป็นเส้นๆอย่างนี้ถูก ผลล่างเนาะอันนี้คือกล้วยไข่นะครับ ต้นกล้วยไข่ นี่คือพระเอกของวันนี้นะครับเพื่อน กล้วยไข่นะครับ อันนี้คือ การตัดครึ่งปลีเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมก็ยังจะมีการเฉาขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเริ่มติดเชื้อมาถึงนี้เขาก็จะลามมาเรื่อยการตัดยาวไว้หน่อยหรือตัดครึ่งปลีนี่นะครับเขาก็จะทิ้งของเขาหมดแหละแต่ว่าการติดเชื้อจากข้างล่างขึ้นมาหาผลกล้วยเนี่ย ก็จะไม่มีเลยนะครับ อ้าว แก่แล้วล่ะนะเพื่อนๆเนาะ แต่มันดูยังมีเหลี่ยมๆอยู่แหละ ตัดเลยนะครับ อ่านี่ครับ พระเอกวันนี้ของเรามีอยู่หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกครับ มีอยู่หก หวีนะครับ ส่วนต้นนะครับ ก็อ่า เอามาเป็นอินทรีย์วัตถุบนคะน้านะครับ ตัดไม่นี่แหละเพื่อน ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ มันก็จะเหี่ยวเหี่ยวแบบนั้นนะเพื่อนเห็นไหม เขาก็จะเหี่ยวของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ได้เป็น วัสดุคลุมดินนะครับ เป็นอินทรีย์วัตถุนะ หรือถ้าเพื่อนๆมีต้นไม้นะครับอย่างผมมีอะโวคาโดข้างๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ใส่โคนต้นอะโวคาโดไว้เลย แต่ว่าช่วยเก็บความชุ่มชื้นนะครับ ของดินเนาะเนื่องจากเราเป็นดินภาคอีสานนะครับ ดังนั้นความรักษาความชื้นของดินเป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะ แล้วก็เป็นการจัดการตามศาสตร์พระราชานะครับ ให้คลุมดินเอาไว้นะ เพื่อให้ เกิดความชุ่มชื้นนะครับ นี่ครับเพื่อน ลูกสมบูรณ์สวยงามนะครับ ผลผลิตจากการตัดครึ่งปีเพื่อนๆ วันนี้นะครับบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ตื่นเช้ามารับแสงสวยๆนะพาเพื่อนๆมาตัดกล้วย ดูแลพืชในสวนนะครับห้านาทีสิบนาทีก็มีประโยชน์นะครับ ได้ออกกำลังกายเพื่อนๆนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยแลกเปลี่ยนนะ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ อ่านเพื่อนๆทุกคอมเมนต์ล่ะครับเนาะได้นำมาพัฒนา เราด้วยนะครับเนาะการเกษตรก็คือการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ทุกวันนี้เป็นยุค socialization เลยครับ ยุคของ อ่าการติดต่อสื่อสารแบบไร้ขีดจำกัดไร้พรมแดนนะครับ ความรู้ต่างๆมากมายการแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับ ในสังคมที่ชอบแบบเดียวกัน เช่นชอบการเกษตรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นความรู้ที่ บริสุทธิ์มากขึ้นเนาะมีการกลั่นกรองมากขึ้นนะครับ ความสนใจแบบเดียวกันเรามาเจอกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ